เอ๋ พรทิพย์หนึ่งเดือนรอยแผลทั้งตัว ป๋อ อโหสิกรรมถูกด่าแรงขอให้ดับทั้งผัวเมีย ออกมาถ่ายทอดความรู้สึกให้ได้ฟังอีกครั้งสำหรับป๋อณัฐวุฒิหลังจากที่ภรรยาสาวเอ๋ พรทิพย์ต้องเข้ารับการผ่าตัดจากการเป็นมะเร็งปอดซึ่งตอนนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วที่เธอได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันปกติแข็งแรงและสดใส โดยป๋อณัฐวุฒิได้เผยภาพของเอ๋ พรทิพย์ที่มีร่องรอยแผลเป็นจากการผ่าตัดทั่วทั้งร่างกายทั้งยังเขียนแคปชั่นร่ายยาวถึงภรรยาไว้ด้วยว่า หนึ่งเดือน แม่เอเก่งมากๆนะหนึ่งเดือนที่แล้วพี่ยังจำภาพเอร้องไห้บนรถตู้ร้องไห้ทุกคืนหลังเอาลูกนอนแล้วความกังวลที่มีลูกยังเล็กความกลัวที่จะต้องจบชีวิตลงจากโรคร้ายความตกใจที่ไม่คิดว่าโรคร้ายจะมาถึงได้เร็วขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมเราสองคนมาตลอดงงมืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูก จากเป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงามทาครีม เจ็ดแปด ตัวที่ผิวทุกวันทุกคืนมาวันนี้บาดแผลเต็มตัวพี่รู้เลยว่าเอต้องใช้ความกล้าขนาดไหนเพื่อที่จะก้าวข้ามมัน แผลเป็นนี้จะเป็นเรื่องราวที่สอนเราได้ดีว่าความสุขความทุกข์ความเป็นความตายนั้นอยู่ใกล้กันมากอยู่ที่ว่าเราเลือกจะมองสิ่งนั้นอย่างไร ขอบคุณสวรรค์ที่ให้โอกาสเออีกครั้งในการที่จะยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้จะมีคำสาปแช่งมากมายจากผู้ไม่รู้คำด่าทอจากผู้ที่เข้าใจผิดคำเสียดสีผู้ที่เกลียดชังผู้ที่ไม่ชอบไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราสองคนให้อภัยหมดนะครับเราไม่โกรธพวกคุณเลยเรารู้สึกแต่เราไม่โกรธเราไม่เกลียดเราให้อภัยพวกคุณทั้งหมดอโหสิกรรมให้ทั้งหมด เราขอโอกาสแค่เดินต่อไปใช้ชีวิตต่อไปในรูปแบบของเราดูแลลูกอีกสองคนให้ดีที่สุดด้วยความสามารถที่เรามี เท่านั้นก็น่าจะพอแล้วขอให้ทุกคนมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ